คณะกรรมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎรจัดสัมมนาการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่วัดป่าหนองแซง ตำบลหนองบัวบาน อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี โดยนายเกรียงศักดิ์ ฝ้ายศรีงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานี ในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการทหารคนที่หนึ่ง กล่าวพบปะพี่น้องประชาชนและเปิดสัมมนา ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างและเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทของคณะกรรมาธิการในภารกิจป้องกัน การรักษาความมั่นคง การพัฒนาประเทศ และการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นภัยคุกคามความมั่นคงรูปแบบใหม่ พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ข้อเสนอแนะโดยตรง เพื่อที่ทางคณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎร จะนำไปประกอบการพิจารณาดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการต่อไป
ขอติดเขตทหาร หลายๆเดือนเนื่องจากว่าการเปิดผมบ่อยู่เฮียนเราก็อยู่บ้าน ไปพ้อตลอดเวลาได้ ได้ผมอยู่สภาก็ให้เราถ่ายอยู่เด้อ <laughs> นางยันนอนยันเถียงยันทั้งไก่สอนพวกนั้นก็ชุมกรรมาธิการก็มีมติว่าเป็นเรื่องที่ดีมีประโยชน์แล้วก็เป็นการดูแลพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยมีอยู่สองอย่างที่หมอใส่ประจำ ก็คือ ฟ้าทะลายโจร เพิ่นสิบอกแง่ว่าพวกนี้เพิ่นสิให้สำหรับพวก